สวัสดีครับ ปืน Food Travel Studio นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านพักที่เขาใหญ่นะครับ ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องสองเตียงนอนนะครับ นอนได้สี่คนนะครับ และห้องนี้ก็จะเป็นห้องแขวนเสื้อผ้าเก็บของอะไรนี่ครับ ซึ่งกว้างมากเลยนะครับที่นี่ ห้องนี้กว้างมากเลยครับ เก็บได้สองล็อกนะครับนี่ล็อกนี้ก็เก็บของได้อีกนะครับ และห้องต่อไปนะครับว่าจะเป็นห้องโถงห้องใหญ่เลยนะครับ ห้องนี้ ก็จะมีคาราโอเกะนะครับ ทีวีดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ นอนได้สองคนนะครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ตรงนี้ ห้องน้ำอันนี้ก็จะติดกับห้องห้องแรกนะครับ ที่ว่าสองเตียงนอนได้สี่คนนะครับ เป็นห้องน้ำรวมนะฮะใช้ด้วยกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นครัวนะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์แบบว่าครบมากเลยนะครับ เนี่ยหม้อต้มกาแฟที่ปิ้งขนมปังไมโครเวฟจานชามช้อนแก้วนะครับ ที่ล้างจานนะฮะ แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย นี่เด็กๆก็ร้องเพลงกันนะครับ ตรงนี้ อีกห้องหนึ่งก็นะครับ ก็นอนได้สองคนนะครับ ห้องนี้ก็นอนได้สองคนเหมือนกัน มีแอร์ มีผ้าม่าน มีระเบียงให้ดูนะครับ ตรงนี้ นี่ อีกห้องหนึ่งก็นอนได้สองคนนะครับ ห้องนี้วอลเปเปอร์สีแดงสวยด้วยนะครับ ตรงนี้ และเราก็ได้เวลาโดดน้ำกันแล้วนะครับ
เรายืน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 ดิ เงยหน้าขึ้น ถึงไหม ถึงไหม ใส่ห่วงยางดิเค้ก
อันนาบ๊ายบาย
ได้เลยลูกโตแป๊บนึง
อันนา โยกซ้ายดิโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอเค อันนี้เริ่มเริ่มทำใช่ไหม
ใช่
อันนี้เชฟของเรา
เมนูของเราวันนี้ก็มีสเต็กเนื้อนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับก็ หมูย่างเกาหลีนะครับแล้วก็สุกี้นะครับ เช้านี้เราก็ออกจากที่พักเดินทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราก็จะขึ้นไป ชมวิวทิวทัศน์นะครับน้ำตกและถ่ายรูปกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็จะเดินทางกลับทางนี้เลยนะครับโดยผ่านไปเส้นปราจีนนะครับออก รังสิตนะครับปทุมธานีนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับตอนนี้ก็ไปถึงจุดชมวิว จุดแรกนะครับตรงนี้ เอ๊ะมีลิงด้วย นี่ลิงจ๋อ นู่นลิงข้างบนมีลิงด้วย
แม่แม่ข้าไม่ลงมาเลยว่ะเฮ้ยนิ่งเราใส่ของคน
เดี๋ยวเราไปแวะอีกที่
ลิงลิงลิง ตอนนี้เราก็เดินทางต่อนะครับ ไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะครับ ไป ถ่ายรูปกันนะครับ เราก็เดินทางมาเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็มาเจอน้ำตกตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สวยมากน้ำเย็นมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเดินออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็รับโอโซนจากธรรมชาตินะครับ สดชื่นมากเลยครับ
ได้สวย
ครับเราก็เดินทางมาถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สองร้อย ปี มิตรภาพไทยสหรัฐอเมริกานะครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียนนะครับ และยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าดงพญาเย็นนะครับ เขาใหญ่นะครับ มีสัตว์และพืชพันธุ์นะครับ มากกว่า แปดร้อย สายพันธุ์นะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หนึ่งร้อยสิบสอง สายพันธุ์นะครับ นก สามร้อยเก้าสิบสอง สายพันธุ์นะครับ และสัตว์เลื้อยคลาน ครึ่งบกครึ่งน้ำอีกกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เขาใหญ่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการอนุรักษ์นะครับ สายพันธุ์ที่มีแนวโน้มถูกคุกคามและใกล้สูญพันธุ์ด้วยนะครับก่อนกลับนะครับ เราก็แวะกินบะหมี่โหน่งนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยอยากกินกันมานานแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสวันนี้เลยมาชิมกันนะครับวันนี้
อ่ะตะเกียบหยิบลูก
อร่อยบะหมี่เกี๊ยวต้มยำโอ้นี่นี่ข้าวหมูแดง
อืม หมูนิ่ม
หมูนิ่มเนาะกรอบหมูกรอบอร่อยเนาะเรียหมูกรอบอร่อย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 เยี่ยม
อ่ะก็มาจับอ่ะมาเอาปากเข้าไปใกล้ๆพอลูกอ่ะอืมแล้วก็กัดแล้วก็กัดเส้นให้มันแตกกัดเลยกัดกัดเส้นให้มันขาดกัดให้มันขาดเลยกัดให้มันขาดก่อน
คิตตี้ นี่คิตตี้เป็นไง นั่งเท่ด้วย